พี่โดมที่ไม่ยอมไม่ยอมเปิดตัวกับ
หวานใจสักที
เพราะว่ากลัวเรตติ้งจะตก
ก็ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวกับเรตติ้งเพราะเรตติ้งเนี่ยก็ปกติอยู่แล้วด้วย
อืม
ไม่ได้แบบว่า high ถึงขนาดว่าต้องกลัวเขาตกหรืออะไรนะครับ เป็นคนก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวเรตติ้งตกหรืออะไรครับปกติอยู่แล้ว
เขาบอกว่าเป็นเพราะทางผู้ใหญ่ทางต้นสังกัดเนี่ยสั่งมาด้วยอะไรอย่างงี้พี่
อืม
โอ้ไม่นะครับ
โฬม
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับนะครับก็
อืม
คนเราก็มีความรักมันก็นะเราปิดมันก็ใช่อะไรคงไม่มีความสุขอะครับ
อืมงั้นเออ
เลยนะ
เออนี่ไม่มีหรือว่า
ก็ยัง happy อยู่อย่างนี้อยู่ครับ
happy นี่คือสถานะไหนคะโสดไม่โสด
ยัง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 อยู่ในช่วงทำงานแล้วก็ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่แบบอิสระอยู่
ก็คือยังโสดอยู่ใช่ไหมพี่โฬม
อืม ไม่มีคุยกับสาวๆบ้างเลยเหรอ
มันเป็นเรื่องปกติมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นในส่วนมากแชร์กันซะมากกว่าในเรื่องงานหรือความคิดหรืออะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง
คนเราบางทีผู้ชายก็ต้องมีแบบอารมณ์เหงา
ไม่ เออ
มีอารมณ์นี้ไหมพี่
ผมว่าผู้ชายเขาก็มีอะไรในแบบของเขาอยู่แล้วนะครับ มันก็มีในกลุ่มผู้ชายมันก็ต้องมีกิจกรรมอะไรสังสรรค์อะไรกันอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่า เขาก็คงจะเข้าใจกันในแบบผู้ชายมากกว่าเออ
อืมไม่ไม่มี
ไม่เหงาครับ ไม่เหงาเลยนะครับทุกวันนี้ก็เพื่อนเยอะแยะมียังมีอะไรให้ทำอีกหลายอย่างมากมาย แล้วยังมีอะไรที่ตัวเองอยากจะทำอีกเยอะแยะเลยที่ยังไม่ได้จะ
อืม อืม ยังไม่มีสาวๆที่แบบโดนใจถูกใจอะไรอย่างงี้บ้าง
อะไรนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะฟังหนูอ่ะ
โอ้ยไม่แหละครับเอาเอาของพี่สาวให้รอด พี่สาวมีทั้งสองคนนะฮะก็
เออ ยัง ยังไม่มีสาวที่แบบโดนใจถูกใจอะไรอย่างงี้เหรอพี่โฬม
ยังอะครับ
อืม
ยัง คือจริงๆแล้วเราไม่ได้ไปคาดหวังอะไรกับตรงนั้นมากมายด้วยนะครับก็ยังอย่างที่บอกเหมือนเดิมยังยัง
อืม
happy กับการทำงานยังสนุก กับการทำงานแบบนี้อยู่ใช้ชีวิตแบบว่าค่อนข้างจะตามใจตัวเองซะมากกว่านะครับก็ใครบางทีใครมาอยู่ใกล้ๆหรือถ้าไม่ถูกใจตัวเองก็พาพาจะหนีทั้งหมดก็ด้วยความเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วด้วย
อืม
หรือว่าเพราะว่าเราสเปคค่อนข้างสูงหรือเปล่า
เออสูงหรือเปล่าพี่โฬม
เป็นคนเรื่องมากมากกว่า
เออ
สเปคเราต้องเป็นยังไงพี่โฬมของเรา
นะ เออเป็นคนเรื่องมากเป็นคนที่ คือแบบ เป็นคนเจ้าระเบียบนิดนึง
เออ
อะไร
แล้วสาวๆที่เข้ามาจะต้องเป็นยังไงคะพี่โฬมถึงจะแบบ
ส่วนมาก ไม่ค่อยได้ เข้ามาหรือไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่อยู่แล้วครับ
<laughs> เออ
มีมีวางไว้ไหมคะว่าอีกสักกี่ปีเราถึงจะพร้อม
โอ้เรื่องนี้อีกไกลครับอีกยาวไกลมากในความคิดตัวเองยังไม่มีเรื่องแพลนในการแต่งงานหรืออะไรเลย
อืม อืมแล้วสเปคสาวๆเรียบร้อยเออ
แสดงว่าสเปคสาวๆที่เข้ามานี่ต้องเป็นแบบแม่บ้านแม่เรือนอะไรอย่างนี้ไหม
ด้วยคนเราเป็นคนทำงานอยู่แล้วด้วย แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำงานจ๋าแต่ไม่ใช่ว่าเป็นแม่บ้านจ๋าอยู่บ้านนะไม่ไม่ใช่เราชอบผู้หญิงเก่งเราชอบผู้หญิงที่มีทัศนคติที่ดีและสามารถดูแลตัวเองได้
อืม
ครับผมไม่ชอบ
เหมือนในละครเลย
ใช่ประมาณอย่างนั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าแข็งจนแบบดูไม่ยอมคนอะไรในมุมของเขาจะมีมุมน่ารักด้วย
<laughs> อืม อ๋อ
ไม่อะครับ ค่อนข้าง หายากผู้หญิงแบบนั้น
รอกันต่อไปเนาะ
ครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่ายังมีอีกแน่นอน
อืม เออโอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ